เพื่อนๆสงสัยเหมือนกันไหมครับว่าไอ้เจ้าสปริงมือหักเนี่ยมันสร้างกล้ามเนื้อได้จริงหรือเปล่า ด้วยความสงสัยจึงตัดสินใจซื้อมาลอง ฉะนั้นใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหม ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เรียกกรรไกรดุจเทพเจ้าสายฟ้าแล้วก็มาแกะอย่างไวปานเดอะแฟลชแล้วก็แทนแทนแทนสั่งสปริงไงได้กระบองอะล้อเล่งและนี่แหละครับก็คือเจ้าสปริงมือหักของเล่นสายฟิตยอดฮิตในตอนนี้ แล้วมาเล่นยังไงน่ะเหรอ นั่นไงเพื่อนเล่นมาแล้ว เล่นแบบนี้ไง นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยไม่ใช่ มาเล่นแบบนี้ต่างหากเฮ้ยนี่ก็ยังไม่ใช่นะอ้าวมาจริงจังละ หลังจากที่ลองเล่นอยู่ 2-3 ครั้งก็เพิ่งสังเกตเห็นข้างกล่องนะครับคู่มือการใช้เขาให้เอาห่วงเนี้ยสวมข้อมือไว้เพื่อป้องกันมันหลุดมือแล้วมาฟาดหน้าเรานะ ทีนี้มาฟังรีวิวกันครับ ผมซื้อมา 2 ไซส์นะครับ 40 โลกับ 50 โล คือต้องบอกว่าบางคนรีวิวว่ามันเล่นกล้ามเนื้อได้ทั้งตัว แต่เอาส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันโดนมากๆในส่วนของปลายแขน หน้าแขน อกแล้วก็ไหล่หน้า ส่วนกล้ามเนื้อส่วนอื่นเนี่ยผมยังเล่นไม่โดนนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแรงสปริงของผมมันหนักเกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ส่วนวัตถุประสงค์ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมต้องการจะได้ feel แบบว่าเรากำลังฝึกงัดข้อกับใครบางคนอยู่ แต่ว่าไม่มีเพื่อนเล่นอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปลองฝึกเล่นดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดีไม่ดียังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตผลให้ฟังกันอีกครั้ง และถ้าใครอยากลองเล่นบ้างเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ครับ